อยากจะได้รถกระบะมือ2 1คันนะครับแต่มีเงื่อนไขรายละเอียดยิบย่อยอยู่ประมาณนึงนะครับก็คือ1นะครับรถจะต้องฟรีดาวน์ได้นะครับและ2นะครับต้องมีค่างวดประมาณ 5,000 บาทนะครับและ3นะครับหลังจากจัดไฟแนนซ์แล้วเนี่ยต้องมีเงินเหลือด้วยนะครับต้องจัดเหลือประมาณ 10,000 ถึง 20,000 เอาไว้ลงทุน นะครับก็จะไปดูนะครับให้กับ FC ท่านนี้นะครับว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันเข้าเงื่อนไขและสภาพรถเนี่ยมันไปได้หรือเปล่า
เริ่มจากภายนอกกันเลยเนาะสำหรับคันนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะผมเดินดูไปแล้วรอบนึงนะครับเนี่ยฝากระโปรงค่อนข้างบางแต่ว่ามันก็จะมีแบบพวก คราบน้ำอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับมีคราบน้ำคราบฝุ่นอยู่นะครับกระจังหน้าสวยกันชนสวยไฟสวยนะครับ ยางแม็กเดิมโรงงานนะครับยางก็ไม่ขี้เหร่นะครับยังใช้ได้อีกประมาณหนึ่งอยู่นะครับแก้มเดิมการันตีนะครับประตูบางจัดเลยนะครับ ภายนอกตัวรถนะครับจากที่ผมเดินดูเนี่ยคือตำหนิมันไม่มีนะครับมันก็จะมีพวกคราบฝุ่นนะครับเนี่ยคราบน้ำคราบฝุ่นนะครับเพราะว่ารถใช้งานเนาะไม่ได้ล้างประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่มีตำหนิอะไรสีค่อนข้างสวยนะภายนอกนะครับ ด้านหลังโอเคนะครับ โอเคเนาะสวยอยู่นะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีคราบน้ำคราบดินคราบฝุ่นนะครับเพราะว่ารถ ใช้งานเนาะไม่ได้ล้างนะครับ แต่ดูแล้วโดยรวมนะครับสวยนะภายนอกสวยจัดเลยนะครับคันนี้ แม็กก็ไม่ขี้เหร่นะครับมีรอยเจาะประมาณนี้นะครับมีรอยเจาะมา ยางนะครับ Bridgestone สี่ล้อทั้งหมดเลยครบๆแบบนี้นะครับก็ไม่เก่ามากพอได้อยู่นะครับ ด้านนี้เช่นกันบางจัดเลย เนี่ยตามนี้เลยนะครับ เนื้อสีภายนอกโอเคนะครับผ่านนะครับน่าจะ 100% แล้วก็การันตีไม่มีชนเลยนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักมานะครับก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะสำหรับภายนอกมาดูทางด้านภายในกันนะครับนิดนึงเริ่มจากบานประตูก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับไม่มีตำหนินะครับภายในนะแผงประตูก็มีคราบฝุ่นนิดหน่อยนะครับถ้า ล้างทำความสะอาดก็ไม่น่าติดอะไรนะสำหรับตรงนี้ เบาะที่นั่งนะครับก็ ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับก็ต้องมีการเก็บทำนะเจ้าของก็แจ้งแล้วนะครับว่ารถมันใช้งานอยู่เนาะ ก็น่าจะมีการล้างทำความสะอาดในทางนั้นชุดใหญ่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็1ตำหนินะครับตรงนี้เนี่ยมีการเก็บทำให้นะจากที่ผมพูดคุยนะครับก็จะมีตำหนิเบาะขาดทางด้านคนขับแค่นี้เองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะทางด้าน Open Cab นะครับโอ้ปิดเปิด นุ่มมากนะครับการันตีว่ามันโอเคเลยนะเนี่ยผมว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมี mark หลายๆจุดนะที่เป็น mark เดิมอยู่แล้วไม่กระพือนะครับ เขย่านะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสลัก ล่างโอเคนะครับด้านบนนะครับนี่ครับสลักโอเคไม่มีปัญหาอะไร นะครับปิดเปิดสนิท mark เดิมโรงงานหลายจุดนะครับสีไม่ด่างด้วยนะครับสติกเกอร์อยู่นะครับ สวยจัดนะผมว่าคันนี้ถ้าล้างทำความสะอาดน่าจะดูดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ทางด้านภายในด้านหลังเนาะทางด้าน cab อ๋อลืมบอกนะครับ cab นั่งได้แล้วนะ ไม่ต้องมีเข็มขัดนิรภัยนะครับ ไม่ถูกจับแน่นอนเนาะสำหรับรถ cab นะครับ หรือใครที่มองหาและไม่กล้าซื้อก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีประเด็นกันไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ชี้แจงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนั่งได้เนาะ cab นะครับ ไม่ต้องรัดเข็มขัด ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นกันครับ ทางด้านนี้นะครับ ประตูสวยอยู่นะครับ แผงประตูก็ลักษณะเดียวกันไม่มีตำหนินะครับ มีแค่คราบฝุ่นนะครับ ประตูไม่มีตำหนิที่มันรอยโดนชนนะไม่มีนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวแกะดูนิดนึงนี่ครับ สวยจัดนะครับของเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีตำหนิ โอ้โหลมค่อนข้างแรงนะข้างนอกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลมแรงจริงนะตรงนี้ อ่ะทางด้านนี้นะครับนิดนึง โอเคนะ สลัก ปิดเปิดนุ่มดีนะครับ สลักบนโอเค สลักล่างโอเค ถือว่าผ่านนะครับ ตรงนี้ ทางด้านนี้นิดนึงนะครับ คอนโซลนะครับไม่มีตำหนิ อะไรนะครับ ก็มี กาวสองหน้าน่าจะติดอะไรมาสักอย่างนะครับนอกนั้นก็โอเคนะครับ ช่องแอร์โอเคนะครับ คอนโซลกลางนะครับ น่าจะใช้งานได้หมดเนาะจากที่ขับมาแล้วก็ลองกดนู่นนี่นั่นดู ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหนึ่งตำหนินะครับ ตรงนี้หัวเกียร์นะครับ ผมคุยกับเจ้าของแล้วถามว่ามันหลุดไปไหนคือไอตัวที่บอกสัญลักษณ์เกียร์ตรงนี้นะครับ มันเป็นกาวติดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้ว เหมือนกับมือบอนนะผมว่านะครับแกะหลุดออกอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนให้นะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนหัวไปเลยหรือไม่ก็มีเอากาวมาแปะคืนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตำหนินะครับ โดยรวมตอนนี้นะครับนับตั้งแต่รีวิวมาภายนอกนะครับ จนมาถึงตรงนี้เนี่ยก็มีตำหนิที่เบาะนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ทางด้านนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังโอเคอยู่นะครับพวกระบบ ปรับไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับภายใน มาดูช่วงล่างนิดนึงนะครับ BT50 คันนี้ จากที่ขับมาเมื่อสักครู่นี้แต่ก็ไม่ได้จริงจังมากนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างโอเคนะเนี่ยครับจากที่ผมดูนะครับโช้คเดิมแหนบเดิมนะครับเพลาสวยนะครับเพลาหลังเพลากลาง ก็โอเคนะครับ ก็ยังมีท่อพักอยู่ยางอะไหล่ครบ ดูแล้วน่าจะใช้งานมาไม่หนักมากนะครับ แล้วก็ใช้งานมาไม่เยอะด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ เพราะว่าจากที่ดูช่วงล่างประมาณนี้ถือว่า พร้อมใช้งานนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับช่วงล่างเนาะทางด้านหลังมาดูทางด้านนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงสวยมากนะครับตะเข็บเดิมโรงงาน mark เดิมโรงงานสียังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่ซีดไม่ด่างนะครับ ฉนวนกันความร้อนดูดีนะครับ แสดงว่ารถใช้งานมา ไม่เยอะมากนะครับสำหรับคันนี้โอเคเลยนะครับ น็อตนะครับไม่มีแกะนะครับ แก้มนะครับ ดูจากน็อตแก้มแล้ว ก็โอเคนะครับเนี่ยฮะยังไม่ได้ทำสีอะไรมาเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ mark เดิมโรงงานยังอยู่ นะครับ ตามนี้คานนะครับ mark เดิมโรงงาน สวยจัดนะครับ ก็ดูดีนะครับ แค่มันเขอะๆมีฝุ่นมีอะไรนะครับนี่ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะ คานเดิมโรงงานนะครับ แก้มด้านนี้ก็เช่นกัน มาร์กเดิมโรงงานไม่เคยแกะทำนะครับ สียัง มีถลอกมีอะไรบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะ ทางด้านซุ้มด้านในนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ไม่ผุไม่มีสนิม ก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้สายพานจากที่สตาร์ทขับมาเมื่อสักครู่นี้ก็โอเคนะครับในระดับหนึ่งพอมาถึงตรงนี้นะครับที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือฝาครอบเครื่องเนี่ยไม่มีนะครับ ผมลองคุยกับทางเจ้าของแล้วว่าฝาครอบเครื่องไปไหนนะครับ คือเขาแกะออกนะครับเพื่อ maintenance นะครับ เกี่ยวกับตัวซีลนะครับ หัวฉีดนะครับ มันมีการรั่วซึมนะครับ ประมาณนั้นก็มีการแกะ maintenance เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นถือว่าดีนะครับ เพราะว่าซีลพวกคอหัวฉีดหรือว่าตัวหัวฉีดตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีปัญหารั่วบ่อยฉีกบ่อยประมาณนั้นนะครับ ก็คือทำแล้วนะครับ ก็ดีกว่าไม่ทำประมาณนั้นนะครับ ส่วนน็อตเครื่องนะครับ ก็ปกตินะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งนะครับเนี่ยฮะสวยอยู่นะครับ นี่มี cat ยังอยู่ด้วยนะครับ ก็โอเคครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก่อนจะไปลองขับให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูนะครับ ว่ามันมีไอออกไหมหรือว่ามีควันออกไหมนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันสึกหรอหรือเปล่านะครับ ก็โอเคครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างแน่นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องออกแล้วนะครับ ไม่มีควันออก ไม่มีไอออกเลยก็ตามนั้นพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปลองขับนะครับ แล้วก็มาสรุปกันนะครับว่าสภาพนี้นะครับกับเงื่อนไขที่ FC Fanpage ต้องการเนี่ยมันไปได้ไหมนะครับ กับ Mazda BT50 Pro คันนี้ครับ จากที่ขับมานะ ผมบอกเลยนะครับว่า คุ้มมากๆนะครับ คันนี้รถเดิมจัดๆนะครับ เรียกว่า น่าจะเดิมเกือบจะโรงงานเลยก็ว่าได้นะครับ คืออัตราเร่งคือดีมากๆนะครับ แล้วก็เบรกโอเคนะครับคลัตช์เกียร์นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ยิ่งอัตราเร่งนะครับ โอ้โห ได้ feel มากนะครับ ก็กดออกแบบทันใจนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย คือเครื่องยนต์ค่อนข้างแน่นด้วยนะครับ จากที่ลองขับมานะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีมากๆนะครับสำหรับ Mazda BT50 Pro คันนี้นะครับ ใกล้เคียงรถเดิมโรงงานมากๆนะครับ แล้วก็รถคันนี้ใช้งานมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ขับสนุกนะครับ ก็สรุปตรงนี้เลยนะครับสำหรับ FC ที่ขอมานะครับ อยากจะได้รถนะครับที่ผ่อนไม่เกิน 5,000 บาท หรือ 5,000 นิดๆได้นะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์นะครับ จัดเหลือเอาไปลงทุนต่อได้อะไรเงี้ยนะครับ หาให้แล้วนะครับ เจอแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างผ่านนะครับ ที่เหลือนะครับผมก็แนะนำนะครับให้ลองพูดคุยกับทางเจ้าของอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟแนนซ์นะครับว่าจะมีจุดลงตัวเพิ่มเติมอะไรตรงไหนบ้างนะครับรายละเอียดปลีกย่อยเนาะแต่เบื้องต้นนะครับ ตัวรถนะครับที่ผมรีวิวเนี่ยคือผ่านแล้วนะครับ ก็พยายามหาให้นะ ใครที่แบบ request อะไรมานะครับอย่างเคสเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากนะครับ ก็ ทำได้นะครับช่วยคุยให้ได้แล้วนะครับ ก็ตามนั้นเลย แล้วก็ FC ท่านใดนะครับ อยากจะดูรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถติดต่อพูดคุยได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยินดีนะครับเป็นธุระจัดการให้เต็มที่เลยนะครับถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ